สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูตัวนี้เลยคริสนะคะ ซึ่งจริงๆคริสแก้มก็ขายแบบจริงๆสะสมไปอ่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสะสมไว้เยอะแต่ก็แบบแอบขายไปแบบเกือบหมดแล้วเหลือคริสเท่านี้เลยนะคะ ทุกคนซึ่งคริสที่แก้มชอบเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นตัวนี้มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นคริสแมมขนแกะค่ะ เห็นไหมทุกคนดอกเขากำลังจะออก เนี่ยเวลาดอกออกเขาน่าจะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคริส คามิเน่นะคะ ซึ่งซื้อมาก็ราคาแพงเลยนะคะ แบบนี้เลย ก็เลยตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงให้มันเป็นฟอร์มใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้แก้มเปลี่ยนใจแล้วก็คือ เดี๋ยวเราจะมาฉีกแบบขยายพันธุ์ดีกว่านะคะ ป้องกันเพราะว่ากลัวมันตายนะคะ เดี๋ยวไปซื้อใหม่อีกเดี๋ยวเสียตังค์เยอะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแมมใหญ่ๆเลยนะคะ แมมเม็ดพริกนะคะ เห็นไหมถ้าเราเลี้ยงแบบฟอร์มใหญ่อย่างนี้มันจะแบบยิ่งขดแบบใหญ่ไปอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็ก่อนอื่นนะคะ จะมาดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของแก้มก็คือเป็นการ ขยายพันธุ์น้องแมมคริสนั่นเองนะคะ พวกนี้นี่น่าจะฉีกง่ายนะ เดี๋ยวแก้มจะพาทุกคนฉีกเลยนะจ๊ะสำหรับมือใหม่ที่แบบอุ๊ยมันสวยจังเลยไม่กล้าฉีกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องฉีกค่ะวันนี้ไป ก่อนอื่นเลยเราก็จะเอาน้องออกจากกระถางก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแบบกระถางนี้มันก็ เกือบตายแล้ว
ก็ทำการเคาะดินออกตามปกตินี่แหละนะคะทุกคน แล้วก็ดูความสวยไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องแมมขนแกะนั่นเองนะคะ เป็นคริสนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเริ่มทำการฉีกแล้วครับ นี่เราก็เลือกเอานะคะ นี่เราอยากได้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ อยากได้ความคริสสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้แก้มคิดว่ามันใหญ่ไปเราก็จะแบบแบ่งได้อีกนะคะ ทุกคน ถ้ามันฉีกยากก็ใช้มีดช่วยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้แก้มกะว่าเอ้ยใส่กระถาง2นิ้วนะคะ น่าจะพอดีนะคะ อันนี้เห็นไหมถ้ามีความขดเยอะนะคะ ทุกคน ใครอยากจะเอาแบบขนาดใหญ่ก็ได้นะ แต่อันนี้คือแก้มอยากจะแบบขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะคะ ก็เลยพยายาม ให้มันชิ้นพอดีมากที่สุดนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคามิเน่คริสนะคะโอ้อันนี้ก็ขดเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนแก้มก็พยายามแบบ ทำขดให้มันสวยอ่ะทุกคนเลือกขดสวยๆนะคะ แล้วก็ให้พอดีนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แต่จริงๆจริงๆเราฉีกเล็กกว่านี้มากก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะหน้าฝนนิดนึงนะคะ ก็ต้องระวัง แต่ว่าก็ยังไม่ปลูกเนาะเราฉีกทิ้งไว้นะคะ รอให้รากมันแห้งนั่นแหละทุกคน อันนี้ก็จะเลือก ขดยากนิดนึงเพราะว่าขดเขาเยอะค่ะ ทำไปเพลินๆเลยนะคะ เห็นไหมจริงๆอันนี้ขดใหญ่นี่คือได้1ต้นก็ได้นะแต่ว่าแก้มฉีกออกมาอีกทุกคนให้มันแบบได้ต้นเยอะมากขึ้นนะคะ นี่ เห็นไหมว่าได้จำนวนที่เยอะมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นคริสแกะนะคะที่ได้ก็จะประมาณเท่านี้เลยต่อไปก็จะเป็นคามิเน่นะคะก็จะมีทั้งชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กค่ะอันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะต่อไปเป็นชิ้นเล็กแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เล็กอยู่นะ หลังจากนั้นแก้มก็จะใช้ยาทาเร่งรากค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้แก้มก็ไม่ปลูกอยู่แล้วเนาะมันหน้าฝนนะคะมันก็จะติดยากนิดนึงกลัวมันเน่าอันนี้เราก็จะใช้ยาเร่งรากนะคะ เพื่อที่จะทาเข้าไปแบบนี้เลยทาตรงที่มันเรา ปาดไปนั่นแหละค่ะทุกคน ให้แผลแห้งด้วยแล้วก็มีรากออกมาด้วยนะคะตรงไหนที่เราแบบใช้มีดปาดหรือว่าใช้มือฉีกออกไปที่เป็นแผลนะคะใช้ตัวนี้ทาไปได้เลยนะคะเห็นไหมตัวนี้มีรากจริงๆเขามีรากนะแต่ว่าแก้มก็จะทาเพิ่มมากขึ้นเผื่อแบบว่ารากออกตรงนี้ด้วยนะคะก็จะได้แบบว่าแข็งแรง มากกว่าเดิมมีรากเยอะมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะแก้มก็จะทำการทาแบบนี้ไปทุกๆต้นเลยนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปผึ่งให้แห้งนั่นเองนะคะ เรียบร้อยเลยนะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วแก้มก็จะนำไปวางไว้ที่ ใต้หลังคานั่นเองนะคะแต่ว่ามีแสงสว่างส่องถึงอยู่นะก็คือไม่โดนฝนไม่โดนแดดแรงๆนั่นเองนะคะ
เรียบร้อยนะคะทุกคนก็วิธีฉีกของเราก็ประมาณนี้เลยนะคะไม่ต้องกลัวอะไรมากทุกคนก็เราชอบทรงแบบไหนหรืออะไรเงี้ยก็ชอบเล็กชอบใหญ่แล้วก็ฉีกไปตามธรรมชาติของเราได้เลยค่ะเมื่อกี้แก้มก็เอาไปวางทิ้งไว้นะคะก็จริงๆแล้วเอาไว้คือสัก ถ้าอยากทายาเร่งรากปกติเขาก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปอ่ะทุกคนหรือว่าจนกว่ามันจะมีรากแล้วก็ค่อยเอามาปลูกนะคะหรือว่าใครใจร้อนก็ ให้มันแห้งสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งทุกคนก็เอาลงปลูกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะทำยังไงเนาะวิธีปลูกแก้มก็ไม่ทำให้ดูแล้วนะคะทุกคนน่าจะแบบว่าปลูกเป็นกันเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้ก็ ทำแค่การฉีกให้ดูเท่านั้นนะคะก็โอเคนะคะคลิปนี้ก็จะทำให้ดูแค่นี้แหละทุกคนก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไรอีกนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย